สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบันเพงที่น่ารักและเคารพทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับนะครับ อีกจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับกำลังนั่งซ้อมล่ำอยู่นะครับบ่ทันออกหอดสากหอดบทจากอองนะครับ ก็เลยมาพออีหลาหน่อยนะครับกำลังกินหมากกระทกโลกอยู่
เออ
นะครับ
มากคัก
หมากอิหยังก็
กระทุกโลก
หมากกระทกโลกนะครับ
ห้ารอบแล้วเนาะหมู่บ้าน
อุ้ย
เบิ้งพี่น้อง
ผมนั่งนับ
แหมครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมกล้องสวยจังเลย
แน่
กล้องสวยหรือว่าหนูสวย
บ่แม่นบ่เอาแบบนี้
อ๋อ
เออ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเขม
เออ
กมลชัย ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
อ่า พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่างผ่านพอดีพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย
เป็นโค้ช
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง นี่ พิเศษมื้อนี้นะครับ พิเศษพิเศษหมู่ว่านน้ำหาตัวบ่พอมื้อนี้พ่อแววพ่อแววยับลายยับ เออมาพี่มาพี่ตรงกลางตรงกลางกดกด
บอกไปผมจะไปผมเป็นกรรมการ
คิดว่าเป็นกรรมการนั่นไง
แวบสวัสดีครับพี่น้อง
เนี่ยโอ้บ่เห็นเว้ยแจ้งว่าทางนี้ทางนี้เออทางนี้แจ้งนี่แจ้ง
น้ำ
อะนี่นี่นี่
เอาหนูก็เหลว
เรียอยู่แต่ใดล่ะ นี่นะครับกับเบิ้งนี่เบิ้งนี่ พี่น้อง พี่น้องว่าอยากเห็นเอ่อผู้เบาตรึนกับเอ่อผู้สาวบลึมสเรนกับบลึมสเรนกับบลึมนะครับ มานั่งเว้านั่งคุยกัน พอแล้วพี่น้องพอตัวละหมู่บ้านโทรหาบ่รับเอามานั่งตรงกลางมานั่งตรงกลางสิได้มีสำเนียงโอ้ยมันมันบ่ได้ฟิวพี่น้องอยากเบิ่งมันบ่แม่นให้ใกล้ผู้สาวน้อง ลูก ลูกคุณเนี่ยนี่กินนี่มือมึงจะแตกบ่ลูกเออลูกเฮาเป็นยังเป็นยังมึงจะเอายัง
ลูกเจ้า
จะพูดอะไร
พูดอะไรหรอก
เอ้ยไอ้นี่นี่ เอ้า สวัสดีพี่เขาหรือยังลูก
สวัสดี
เอ้ยเขายกมือไหว้เขาไม่ได้ซิกแพน
โอ้ยคนอยากจับมือ
สวัสดีครับฝรั่งฝรั่ง
มันมืดดีหลีพี่น้อง
เขาแบบเขาอยากจับมือไง
เขาอยากจะมือ เดี๋ยวกล่องมุมนี่บ่นี่ล่ะ เออเบลม
เดี๋ยวออกมาเคลียร์เกมเดี๋ยวออกมาเคลียร์เด้อเกมเดี๋ยวออกมาเคลียร์
ออกมาเคลียร์ดราม่าให้เข้มแล้ว
เดี๋ยวออกมาเคลียร์กินตำงกัน
ก็ที่บอกว่าสิประซุ่มดีแล้วว่าสิออก
เอาเลยผมกินแล้ว รถนะ
ปากแตก
จิบรถ
เดี๋ยวออกมาเคลียร์
มาศูนย์ เอาน้องระโอ้หน้าใสแล้ว
หน้าแร่เลย
เออทางนี้หน้าแร่แล้ว
มันย่ำไทยกับลูกคือปนังไก่ปะนี่
ฮะ
มันย่ำไทยกับลูกคือบ่ไก่ปะนี่
พื้นที่มันแคบ
บุญมันเรือบักหลายบุญ
ไอ้ปอเอ็งขยับมาเข้าใกล้พระเอกหน่อยเกาะกระแสหน่อย
พ่อกับลูกนะพ่อกับลูกนะ
ไม่เกาะกระแสหน่อย
ถือปืนมายิง
เดี๋ยวของมีเรื่องดราม่าแล้วยังมานั่งขางผู้สาวสำหน่อยอีกนะ
ขยับมาให้ชิดหน่อยเกาะกระแส
ไม่เป็นไรเข้าแล้วเข้าแล้ว ได้มุมแล้วได้มุมกล้องแล้ว
อีตาปะตัวเองมีเรื่องดราม่ายังจะมานั่งใกล้สาวอีกนะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ยังมีอีกอย่างอีก
แต่พระเอกเข็มไม่เท่าไหร่อะ
ในชีวิตเข็มนี่มีอหย่างที่ต้องเสียอีกบ่
พระเอกพระเอกเข็มไม่ได้แล้วผมกลัวไอ้ไอ้ข้างๆเนี่ย
เนี่ยนี่ไงถึงได้นั่งกั้นไว้อยู่นี่
ไอ้ข้างๆไม่
นั่งกั้นไว้อยู่
ธรรมดามาเคลียร์หรอครับ
ถึงได้นั่งกั้นไว้อยู่
ไม่ธรรมดา
ครับ
มาเคลียร์แป๊บนึงเคลียร์แป๊บนึง
อ่า
มาเคลียร์
ไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เอาพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นรูปมันเป็นรูปเข็ม
เดี๋ยวสั่นเดี๋ยวจะคุยกัน
เคลียร์แป๊บนึง
แล้ว
อีหยัง
ว่าสิบอกเรื่องอิหยัง
อีหยังวะอีก
เอาแล้วนาถอดสีแล้ว
ใช่ไหมเธอก็ถูกรางวัลไงวันนี้
ลูกละ ถือกล้องให้พ่อหน่อยลูก
ตอนนี้เจ้าของ
ยางน้ำกลนพ่อมาลูก
บอบอเก็บเก็บหรือยังไม่รู้บอสบอสบอสเคลียร์หรือยังกับคนที่ส่งมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
ว่าว่าตัดต่อหรือว่ามัน
มันเป็นทีบกกอก
บักรอเลย
โอ้ยคนละบ่มีกระจิตกระใจที่ล่ำบ้าภาพรุดคลิปรุดคลิปรุดอีหยัง
เอ้ยรออีกเพราะว่ามันบอแมนเนาะมันเป็น
รอขักรอเนี่ยก็สิให้น้ำใหม่แม่โอ้ดีใจไหม
มองดู
เออรออีเหลีย
เออบารู้เป็นเข็มหมดแล้วนี่
คุณอ่ะ
โอ้ย
เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
โอ้ ย โอ้
อำอำไม่เค็มครับ
มาเด้อขวัญ
บ่บ่
อำไม่เค็มครับพี่น้อง
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ก่อน
เกิดมาเคยรอปานนี้เทียบ่
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
บ่เคยครับ
ให้ถามได้ว่าเกิดมาเคยรอปะนี้เดียววะ
บ่
มองดูบักมวนเลย
เห็น
นาไฟมืออื่นนี่
เอาคือวางซั่น
นาลาวะ
บุญไหนมาเนี่ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เพิ่นพากันอำผมว่าภาพหลุดคลิปหลุด ไปไปอัน
มันก็เป็นคลิปหานาทีแหม
เออ
พระเจ้าทรงมาแบบว่ารอบปล่อยมืออื่น
โอ้
มืออื่นวันที่สิบเจ็ดเก้าโมงเช้าฝากติดตาม
เออ
นี่แหม
เพลงมหากรรมลำเพิ่น
นี่แหม
เนี่ย
วันที่สิบเจ็ด
ครับ
วันที่สิบแปดแมวล่าเออบ่นั่นหมาลำสามคณะ
อ่า
ครับ
บัตรหายสิบเก้าบัตรวันที่สิบเก้าสู้เก้า
ค่ะ
เก้าโมงเช้าเก้านาทีแต่ว่านี่แม่ป้าลอยดิ
มา
เอาให้เบิ่งหน่อยเป็นตัวอย่างบางตอน
รอขักรอเนี่ยห้าแดกดากมารอเถอะ
โอ้บ่แม่นอัน
ตกตกใจ
อันนี้บ่เท่าใดดอก
อ่า
ตกใจปะ
อันอันผู้ถ่ายคลิปนี่บ่เท่าใดดอก นี่
เออ
นี่
ตอนนู้นมันก็
ซ้อนุช
ต่อเด้อต่อเด้อ
ซ้อนุชนี่
ไปไปก่อน
นี่
ต่อ
เดี๋ยวทีมระเบิดไว้ให้ผมแหม่โอ้ย มาชูนเนี่ย
เป็นไหนวะเนี่ยเป็นไหนวะเนี่ย
มาถีบอมแล้วกันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจปะจะตกใจปะ
ตกใจตัวเธอเดียวหนึ่ง
อ้าวตกใจกี่กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมคิดว่าเมื่อกี้เชื่อ
ก็ไม่คิดเพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรกับใคร
เหรอแต่
ไม่ใช่แล้ววันนั้นเราก็อัดคลิปไว้อยู่ดี
คือคือคือส่องหนาลาแท้ละคือส่องหนาลา
จะไปหาเบา ฮะ
นาคือจอดสีแท้บางหนึ่ง
แท้ถอดสีแท้
ว่าว่าถอดสียังไงกับหมูถ่ายคลิปกันจะไป
คือหนาเปลี่ยน
เนี่ยจิมา ไปเรื่องไหม
แสดงว่าต้องมีคลิปด้วยดิ
ไม่ คนนี้นะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่คนนี้ที่จะมีปัญหา
ไปเลย
เออ
อ้าวอ้าว
คนนี้คนนี้คนนี้
อ้าวเอกเอกคลิปหลุดเหรอเอกคลิปหลุดเหรอคลิปหลุดเหรอ
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
เออ
ไปแอบทำอะไรมาเราอ่ะ
ไปไหนมานี่ไปไหนมา
ไปขอนแก่น
มึงมึงขึ้นมึงไปใส่มา
เมื่อคืนไม่ได้ซ้อม เมื่อคืนไม่ได้ซ้อม
เออ
ไม่ได้ซ้อมที่ไหน ผมร้องเจ็บคอแทบแตก
ไม่ใช่บักเอก
โอ้ยเหี้ยมันวะ
เดี๋ยว
มี
ไม่ใช่อู้เฮียอู้เฮียอู้เฮีย
เออเออ
มันมันดา
ถามมึงแล้วบ่
มันดาเจ้าเหี้ย
เรื่องอะไร
อันเฮียบ่ได้ห่วงดอก มึงห้ามผีปากเบ้า
มีหยังหยังน้ำก่อนกันนี่
เพื่อนถามยังบ่ต้องเบ้า
เออ
เอาแสดงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรจบกันที่เฮาสองคนพอ
เออ
เรามีอะไรก็พูดกันนี่
ไปเห็นอยู่มือขึ้นคลิป อันมึงนอนไง
อย่าต้องรอถามบ่ต้องบอก
บ่
อย่าเบ้าหนีไปกันเร็ว
คอยเห็น
เอ้า
เอกบ่เอกนอนไง เจ้าก้มตุ้งเฉียงเฉียงเฉีย
เฮ็ดหยังล่ะ
ยังล่ะยังล่ะ
ตำหุง
โอ้ไปเองนอนทากิน
นอนทากิน
โอ้ครับ
เอกนอนทากินยายปวงยุงเสีย
โอ้
ตำหุงตำหุง
โอ้เสียใจค่ะบ่เป็นตำมะฮวงตำแตง
ฮะ
เบิดดราม่าเจ้าของอารมณ์ดีมา
เอาคอยเบิ่งผิด บ่
เออเดี๋ยว
แกง
แม่นบ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมิดดามา
เบิดดราม่าเจ้าของเราว่าแกงมัวเออแกง
เออ
บ่
เออ
แกง
แม่นเด้อัน อันธรรมดาอันการใช้หรือว่าผู้ใดเว้าเนี่ยก็เออมันมันก็จะเหมือนเป็นการอำ
เออ
เออ
บาดที่นี่สอนุชมาบาด
โอ้
มีอี
เจ้าเรียนไงก็มู
เสือเสืออยู่นิดหนึ่งเงินวะ
หยังวะ เฮา
ตกตกใจ
นี่เอ๊ะ
ไม่ไม่
อยู่
คือเฮางงว่าคลิปหลุดอีหยังวะ
สอคืออ่ะ
เพราะว่าอันในชีวิตกับกับบ่เคยได้ว่าสิ
เออ
เออเออ
สิไปข้ออันนั้นอันนี้มีเทื่อเดียว
เออ ไม่ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่า
อาบน้ำอันถ่ายคลิปเจ้าของอาบน้ำในห้องน้ำเทื่อเดียว
ถ้าสมมติว่าเดี๋ยว ถ้าสมมติว่าพี่พูดอะไรก็มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ซ้อมมาบวกขึ้นเพิ่มทีเนี้ย
ฮะ เออ ใช่แม่น
ไม่แล้วซอฟเป็นคนเปิดนะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้อะไรนะอยู่ๆซอฟแบบ
เออ เปิดประเด็น
อุ้ย
เอาเอาตรงๆตกใจอยืนบ่
ตกใจอยู่
ตกใจแล้วเนาะแม่
ดูดูสีหน้าตกใจอยู่ ผมสังเกตดูอยู่
ตกใจแล้วไปนั่งกุมขมับ
บ่เพราะว่ามื้อมันมีอยู่คลิปหนึ่งไปลุ้นหาผู้ใดน้ออาบน้ำนะยืนมือค้ำกำแพงอาบน้ำ <laughs> สาวผมแหม
มือเขาก็แพ่งอาบน้ำเอาลังถู
เอา
โอ้จิไปล้างถูให้หยังมือค้ำกำแพงปาน
ก็สั่งหน่อยไหม เอาสั่งถูเอาลังถูตัว
โอ้เออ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  ถ้าไม่ใช่ผู้ชายเขาไม่รู้นะว่ามือค้ำกำแพงนี่คืออะไร
หนูไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ หนูก็คุยด้วยเหมือนกันแหละ
ใช่มาก
เอาเลย เอาเลยไม่เอา
อย่าไปกินเป็นหมูเราเด้อเช่าเช่าอย่าไปกินเป็นหมูเราให้เรากินสองคนผัวเมียหันละศูนย์แล้ว
ยัง กินสองคนผัวเมียเลย
เออ
เขามาเล่นน้ำแล้ว
อย่าไปกินเป็นหมูเราเด้อ
เดี๋ยว
เออ
เรียนอีกแน่เลยมันไปน้ำเล่าอีกอ่ะ
เดี๋ยวซ้อเรียกไปทำไม
เอาพ่อได้เอาพ่อได้เบาน้องหัวมวนพ่อได้เป็นคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง
เกมคนนี้แหละ
อืม
คนนี้แหละคลิปหลุดอ่ะ
โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้
มึงแคบหาตะเตีย
ชูยูทูบนะคะกันนะคะ
มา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 
ขอห้องน้ำแดงกับผลงาน
โอ้เอาไว้มือไม่พี่น้อง
ตาพี่น้องแฟน
แตกกระเจิงแล้ว อะไรหนูจะดูอะไรพ่อ
พ่อทำอะไรเนี่ย
<laughs>
พ่อทำอะไร
เอาหนูไม่เคยเห็นใช่ไหมพี่น้องพ่อทำอะไรพันนะ
เกลียดมากเลย
จะน่าเกลียดอะไรเขาออกจะน่ารัก
หรือว่าอะไรดำๆ
ไม่พูดให้มันเป็นสำเนียงตัวเองเดี๋ยวออกกล้องพ่อน่ะพ่อทำอะไรเด้อพ่อทำอะไร
เขาทำอะไรอ่ะ ดูดิอะไรดำๆเนี่ย
อันนี้หัวนม
กุมารทองเท่าท่าลูกพี่น้อง
โอ้ย เนี่ย
พี่หมีบอกให้มาขอเลขอยู่เด้ บอกว่างวดนี้สิออกตัวใดกุมารทอง
เขาเรียกอะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไร
แต่ว่าหนาล่าไว้ ถ้าก็ขึ้น
เขาเรียกอะไรหนูจะกินอะไรนักหนานี่
เขาบอกว่ากุมารทอง
เอาก็หนูชอบเนาะ
โอ้หนูชอบ ไอ้นี่กินไหม
ไม่กิน
กระทบโลก
ไม่กินจะกินแต่กระ
มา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 
กินแต่กระติ้ว
เดี๋ยวมาราคลิปก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเขาว่ากันใหม่
เอาไปตั้งนู่น
อืม
ตั้งไหน
ตั้งนู่น
ตั้งนี้เลยมันถึง
ตั้ง
นู่นแสงมันมานู่น
สวย
เอาพี่น้องกำลังขีท้ายคลิป ให้เพื่อนลองนุ่มหน้าขาวเช้าหน้าเกลือ
อะไรอีกนี่
ลองได้ปะ ลองนุ่มหน้าข้าวดิ
ร้องไม่ได้
ร้องได้
ร้องไม่ได้จะมาบังคับให้ร้องได้นี่
หนูร้องได้ไหม
ลองได้
เนี่ยหนูร้องได้
แต่หนุ่มนาข้าวร้องไม่ได้
บ้านของพี่ทำนาเอายังไงวะลองดูลองดู
ให้หนูลอง
อ่าอ่าลองลองขึ้นต้นอ่าเป็นต้นแบบให้ให้พ่อพี่เอกเขาหน่อย
มันคนละคีย์นะ
ใช่ใช่มันจะเอาแค่สำเนียงไงพี่คือพี่เขาออกสำเนียงสวยไง แต่ว่าจะเอาสำเนียงตัวเอง
บ้านของพี่ทำมาทำมา
ภาษาอังกฤษแล้วนี่
ใช่
ภาษาอังกฤษไปแล้ว
ช่ำ
เดี๋ยวนะทำไมหนูพูดหนูพูดได้แต่ทำไมหนูร้องไม่ได้
ช่ำ หนูร้องเออ มันพูดพูดกับร้องมันไม่เหมือนกัน
ใช่มันไม่มัน
บ้านบ้านของพี่ช้ำนาโอ้บ้านของพี่ช้ำนาช้ำนาช้ำ
น้ำลายช้ำหมดแล้วเดี๋ยวหูนี่หูนี่ช้ำหมดแล้ว
เออ ตายตายได้ไหม
ไอ้
เดี๋ยวฟังพบรักหัวลำโพงเป็นตัวอย่างสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปโพสต์ให้น้องเขา
ฟังหน่อย
แล้วได้จักทอนแล้วใกล้จบเพลงยังใกล้จบเพลงยัง
หนู
สิมานั่งหาไอ้เฮ็ดหยัง
ถ้า
เวลากลับไปกัน
ถ้าเบิ่งซีนหนูได้อยู่
ไม่เอาให้ไปทำการบ้านมาหมู่บ้านให้ไปเหตุการณ์บ้านมาได้แล้วทอดหนึ่ง
โอ้
แต่ว่าต้องการโคตรที่นี่เออหมู่บ้านโทรหาบ่ติด
ไม่เป็นคนที่ไหน
เอา
เป็นคนที่ไหน
นี่มาแขก
หนูหนู
อะไร
ขายมุมอีก
เป็นคน
อะไร
แล้ว
หนูเป็นคนทุกที่
แขกขายมุมอีกแล้ว เออ
มาหมดเป็นแขกคลายมุมเลย
หนูเป็นคนทุกที่แต่ว่า
เออ
เป็นคนที่ไหน
หนูเป็นคนทุกที่ค่ะ แต่ว่าที่บ้านเกิดหนูอยู่บุรีรัมย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
บุรีรัมย์เป็นคนไทยหรือเปล่า
บลึม
มันก็หมายความอย่างที่ก้อยเว้านั่นล่ะสัว
ไม่ไม่ใช่บลึมบลึม เออ
เป็นคนไทยหรือเปล่า
อ้ายกับก้อย
คนไทย
อ่า
น่ะเป็นผัวเป็น
ค่ะ
บ้านเกิดหนูอยู่ไหนนะ
เมียกันแล้วเด้อนี่
ไม่พูดให้พ่อแกฟังชัดๆดังๆบลึม
พ่อที่ไหนปู
ฮะ
หนูเป็นคนจังหวัดปรุมค่ะ
บ้าน หนูหนูเป็นคนไทย
ใช่
บ้านเกิดหนูอยู่บลึม
ใช่หนูไม่ใช่เขมร
อ่า บ้านเกิดหนูอยู่
โอ๊ย
เออ
หนู
อ่ะฝึกได้ดิ
เอาจะได้สัว
เดี๋ยวฝึกภาษาดิภาษา
อย่าพาที่สุดเลย
เอ๊ะส่งภาษาให้น้องเลย
เจ้าได้มากล้ามาตบเมียอ้ายเจ้าหน้าอ้ายจัง
เออ
อันนี้บ้านเดียวกัน
สิฮะ
น้องน้อง กับผมอีก
เนี่ย
น้องเขาเก่งกว่า
จับว่าได้บ่สู
น้องเขาเก่งกว่า
มาช่วยพ่อแม่มาขอไอ้
น้องเขาเก่งกว่าเอ๊ะไอ้นี่นี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้บ่ได้ละทักสูเลยเข้าใจบ่
ให้มาพูดให้มันรู้เรื่องเลยนี่ไม่ได้ละพี่น้อง มันไม่ได้เรื่องได้เล่าอีกอย่างดอกเพราะเอาเขาอีหลีนะมันเก่งแน่เต้แบบ ให้
จับจุด
จับจูดเอา สวัสดีหน่อย น้องก็สวัสดีแล้วก็สวัสดีตอบกลับ
สวัสดีแมวบอบโอนกรุบกรุบคะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้เลยนี่แต่ฟังพี่นี่พี่จะสอน
อ๋อ
ครับสวัสดีแม่อาบังประโอนกรุ๊ปกุ๊กคะเนี่ย
เสียจังไหน
พูดไหม
ครับสวัสดีแมวบอบโอนกรุบกรุบคะเนี่ย
อ่า พูดดิ
รับสวัสดีจงกราบวังประโอน
จุงกาแปลว่าอย่าง
จงกราบแปลว่าสวัสดีค่ะ
เนี่ยคือจิกราบสวัสดีคือจิวัดดีไรเพื่อเนี่ย
โอ้
สวัสดีสอง
ลืม
หยุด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 
สวัสดีสอง
ลืมลืม
หยุดหยุดเลยดิ
ทำไม
หยุด
จงกราบบองประโอนค่ะ
จุงกะประโอน จุงกะแม่อาบังประโอนกรุบกรุบคะเนี่ย
จงกราบบองประโอนกรุบกรุบคราเนียสัง
อ่า เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เอาไปแล้วนี่
ไปแล้ว มันวุ่นวายมากเลยคลิปนี้จากอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้จากอะไรไทยกัน
เศร้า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 สู พากันมากับสอบไปเลยเอาไปอยากเห็นหน้าแล้ว
สเนสนาดมุนวายไปหมดเลยพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้
ไอ้พ่ออยู่ ไป
อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ผู้ไหนฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ติดตามให้กับทีมงานลำเพลิน OFFiCIAL พูดเป็นสำพูดเป็นเอกลักษณ์หนูไปเลย
อ๋อคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเคมของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องเคมกมลชัยลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ตัวให้
ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นจังไดเจียบ่เข้ามา
สวัสดีคร
โอ้ยถามัค่อยพี่แม่
บ สวัสดีคร
ขอโทัษ
บ ตัวเขาสวัสดีก่อน